ไปแล้วว่าไม่ว่าทุกคนจะชอบงานอะไรรักงานอะไรก็ตาม ถ้ามันกดดันมากเกินไป หรือจริงจังกับมันมากเกินไป หรือแบบตั้งใจกับมันมากเกินไป หรือทุ่มเทกับมันมากเกินไปแม้กระทั่งครูดูแลตัวเองออกกำลังกายถ้าครูทำทุกๆวันมากๆมันจะ burn out อยู่แล้ว ไม่ว่าสิ่งนั้นทุกคนจะชอบมากก็ตาม หรือทำในที่เดิมสถานที่เดิมๆอยู่แบบเดิมๆมันก็จะ burn out เพราะงั้นนะสิ่งสำคัญอะพยายามที่จะพาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ แล้วก็พาตัวเองไปแบบไม่ต้องทำอะไรเลยวันหนึ่งดีมากแบบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องคิดอะไรเลย ไม่ต้องไปคิดเลยว่าสมมติทำคอนเทนต์เงี้ยฉันจะคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องอะไรวางมัน หาเวลา cleansing ร่างกายตัวเองแบบนี้อย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งอะวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลยเหมือนคนขี้เกียจอะแล้วครูบอกได้ว่ามัน work มันจะกลับมามีพลังมากขึ้น เหมือนถ้าออกกำลังกายก็เหมือนแบบถ้าเราออกกำลังกายหนักๆทุกๆวันน่ะนานๆไปร่างกายมันก็จะล้าใช่ไหมจิตใจมันก็ล้าสมองความสดใสสดชื่นไอเดียความคิดสร้างสรรค์มันจะหายไป แต่ถ้าเราพักสัก2วัน ไม่ออกกำลังกายเลย แล้วเรามาออกมันจะมีแรงมี energy มีความ fresh มีความสดชื่นมากขึ้น แล้วก็พยายามอีกอันนึงที่ครูใช้เลยนะคะ ทุกคนพยายามที่จะฟังเพลงที่มัน relax เพลงที่มันผ่อนคลาย เพลงที่มัน healing ตัวเอง อีกอันนึงทำยังไงให้รู้สึกว่าไม่ burn out นะอันนี้เป็นอะไรที่ส่วนตัวครูชอบมาดูที่สาธารณะ ที่สวนสาธารณะหรือธรรมชาติเยอะๆนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะช่วยได้มาก เรื่องมันจะช่วยเรื่องของจิตใจ แล้วก็อีกอันเลยก็คืออ่านหนังสือดีๆ ผ่อนคลายที่เราชอบ ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างที่เราชอบที่มันไม่ได้เกี่ยวกับงานอะอะไรที่ตัวเองชอบแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับแบบสิ่งที่เราต้องทำอยู่นะตรงเนี้ยเลย list มาให้ได้ 3-4 อย่าง แล้วไอ้การ burn out คิดงานไม่ออกนู่นนี่นั่นนะมันจะดีขึ้น